เด็กๆเองน้องๆเองเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวก็ว่าได้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เองทางส่วนเกี่ยวข้องเองก็ไม่อยากให้เด็กนั้นเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับบุหรี่ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพครับ เทศบาลนครอุดรธานีจัดประชุมชี้แจงระเบียบกติกากีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเทศไทยนะครับรอบคัดเลือกระดับภาคครั้งที่ 38 คุณทองโบราณเกม ที่โรงแรมเจริญโฮเทลนางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุมระเบียบกติกาและจับสลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 38 ประจำปีงบประมาณ 2567 คุณทองโบราณเกมโดยมีดร.ธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีให้การกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กนักเรียนและนักศึกษาในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความรักความสามัคคีความมีระเบียบวินัยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกันและเป็นการพัฒนาสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจสร้างภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญเป็นการป้องกันให้เด็กและเยาวชนได้ห่างไกลยาเสพติด โดยทางเทศบาลนครอุดรธานีรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 มิถุนายนนี้จัดมี 11 ชนิดกีฬานะครับจำนวน 4 รุ่นอายุคือ 12 ปี 14 ปี 16 ปีและ 18 ปีทั้งชายและหญิงใช้สนามกีฬาในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเป็นสนามแข่งขัน
เป็นประโยชน์ในการเดินทางเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจที่
เราก็มีบริการในส่วนของรถรางค่ะที่จะนำทุกท่านนะคะเที่ยวแบบ one day trip นะคะแต่ว่ามีเงื่อนไข